영진카오. <laughs> Hi. Hello. สวัสดีครับ 안녕. Hello.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะครับ
아, 아, 아.
วันนี้เรามีน้องเจมาเป็นล่ามให้กับเราด้วยนะครับผมอ่ะพักผ่อนให้สบายๆ ก่อนอื่นเลยมีอะไรอยากพูดคุยกับเราอากาเซ่
밥 잘 챙겨 먹었죠?
ทุกคนขอบคุณที่มาหาวันนี้นะครับ ทานข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ
ทานหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ทานลงไปกูไม่อีทด้านล่างได้นะกูไม่อีทโอเค
네, 맛있는 거 잘 챙겨 먹어요.
ต้องไปหาอะไรอร่อยๆทานนะครับ
แม่แต่ทานคนเดียวมันไม่อร่อยอยากไปทานกับคุณ YOUNGJAE เนาะ
아, 그러면 아, 저도 같이 먹고 싶은데 이거 일단 빨리 끝내야 같이 먹죠.
ผมก็อยากไปทานด้วยเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องทำงานก่อนนะ
โอเคโอเคครับงั้นเรามาเข้าคำถามกันก่อนดีกว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี้เนี่ยเอาไปฝากเหล่าอากาเซ่เนี่ยในหลายช่องทางกันนะครับผมมาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยละกัน ความรู้สึกที่ได้มาร่วมเปิดเขาน์ดาวน์ก่อนใครนะครับกับอากาเซ่ที่ SiamParagon เป็นยังไงบ้างครับ
어, 일단 카운트다운의 이제 첫 순서를 하게 돼서 더 의미가 있는 것 같고, 어, 뭐 마지막도 좋겠지만 그래도 첫 순서를 한다는 게 뭔가 시작이라는 거에 대해서 기분이 너무 좋고, 그리고 새해를 또 태국에서, 한국이 아닌 태국에서 맞이할 수 있어서 또 더 새롭고 또 팬분들이랑 좋은 추억을 또 만들 수 있을 것 같아서 저는 기대가 됩니다.
ก็เอาจริงๆแล้วมีความหมายมากๆเลยที่ได้มาเปิดเขาน์ดาวน์เลยเป็นลำดับแรกเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าการเริ่มเปิดเนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นใช่ไหมครับแล้วก็ดีใจอีกอย่างมากๆก็คือเป็นปีใหม่ที่ได้มาเมืองไทยด้วยรู้สึกแปลกใหม่ก็มากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ
อืม ครับ เราก็ดีใจนะครับที่ปีใหม่ปีนี้เนี่ยเราได้เจอคุณ YOUNGJAE ด้วยนะครับ แล้วสำหรับการโชว์ในค่ำคืนนี้ พอจะแง้มบอกอะไรได้บ้างว่า จะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างครับอันที่พอบอกได้นะ
무대 아, 아, 일단 어, 뭐 제 노래도 하긴 하는데 어, 여러분들이 그래도 조금 더 익숙할 수 있는 노래도 하나 하니까 어, 같이 그냥 저랑 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
ก็จะมีเพลงของผมด้วยหนึ่งเพลง แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินกันนะครับ
ว้าว
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ
ซึ่งคืนนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้ว ใครรอเจอคุณ YOUNGJAE คืนนี้บ้างขอมือหน่อยแล้ว เจอกันทุกคนแน่นอน จริงๆ พี่ๆสื่อตรงนี้ก็ไปกันหมดแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกในการยกมือตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเจอด้วยนะครับ
아, 와가지고 신나게 놀아주세요. 물론 저를 예쁘게 찍어주시는 것도 좋지만 가- 와가지고 같이 즐겨주세요. 알겠죠?
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับที่มีแสดงฝากทุกคนมาดูมาสนุกไปด้วยกัน แน่นอนว่าถ่ายผมให้หล่อก็สำคัญนะครับแต่อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยนะครับ
ครับผมถ่าย
네, ขอบคุณครับ
ครับผมถ่าย YOUNGJAE หล่อถ่ายผมให้หล่อด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ล้อเล่นนะครับ
당연히, 당연히 멋있게 찍어야죠.
ยังไงก็ต้องออกมาหล่ออยู่แล้วครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
지금 세상에 제일 멋있는데 머리.
เฮ้ย
ผมเท่มาก
ผมทำเองนะ ครับ
Your hair is, your hair is good.
Thank you very much. Thank you. Thank you. แหมชมกันอย่างนี้เขินเหมือนกันนะครับ เอางี้ดีกว่ามาถึงเมืองไทยทั้งที หากมีเวลาอยู่เมืองไทยหนึ่งวัน อยากทำอะไรมากที่สุดครับ
저 안 그래 도
เออ ในบ้านเราในเมืองไทยเลย
아까 인터뷰하면서 얘기는 하긴 했지만 제가 레고를 좋아해요. 그래가지고 여기 있나 없나 찾아봤는데 있더라고요. 그래서 와가지고 좀 구경 좀 하려고요. 백화점에서.
ก็เมื่อกี้ก็แอบพูดไปแล้วว่าคือผมเนี่ยชอบเลโก้มากๆครับ
อืม
ก็เลยสงสัยว่าเออที่ SiamParagon เนี่ยมีหรือเปล่าก็เลยแอบไป search มาแล้วปรากฏว่ามีก็เลยเดี๋ยวจะมาดูเลโก้ครับ
นี่ อันนี้ยอดเยี่ยมมาก ไหนๆก็เข้าถึง SiamParagon ของเราแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้า SiamParagon เนี่ยเป็นห้างที่เราสามารถมากันได้ทั้งครอบครัว ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาเนี่ยหนึ่งวันใน SiamParagon อยากซื้ออะไรให้ตัวเองและเหล่าอากาเซ่ของเราบ้างครับ
아, 일단 저는 괜찮고 팬분들 사줄 수 있으면 선물이라기보다는 사실 어 그냥 같이 다 밥도 사주고 싶어요. 그냥 어디 이렇게 가고 싶은데 가라고 하고 그리고 먹고 싶은 거 편하게 고르라고 하고 그리고 밥을 사주는 게 가장 좋지 않나? 라는 생각이 들어요.
เอาจริงๆสำหรับตัวผมเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ว่าสำหรับแฟนๆเนี่ยผมอยากจะพาไปเลี้ยงข้าวแบบแฟนๆอยากไปไหนก็อยากพาไปอยากทานอะไรก็อยากพาไปทานครับ
ครับ หุย มีใครอยากไปทานข้าวกับพี่ยองแจบ้างแล้ว ไปหมดนี้ไหวไหมครับ
사실 맘 같아서는 괜찮은데 진짜 괜찮은데 옷보단 나은 것 같아요. 옷은 너무 매정한 것 같고 밥 먹으면서 같이 얘기도 하고 놀 수 있잖아요. 근데 옷은 그냥 사주고 바이보다는 밥 먹으면서 재밌는 얘기 할 수 있으니까.
เอาจริงๆถ้าจากใจเนี่ยก็อยากจะให้ไปด้วยกันหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ของขวัญเนี่ยให้ปุ๊บเราก็ต้องแยกกันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากินข้าวเนี่ยกินไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยได
อืม ครับ ไอ้
้
ยมันจะได้มี moment อะไรอย่างนี้ โอเค เชื่อว่ามีแต่คนอยากจะไปทานข้าวคุณ YOUNGJAE เนาะ ทีนี้เราถ้าพูดถึงความเป็นเมืองไทย เมืองไทยมีทั้งทะเลสวย มีเกาะสวยๆ มีภาคเหนือที่อากาศสบายๆ ถ้าให้เลือกสถานที่ในประเทศไทยหนึ่งที่ที่อยากจะไป คุณยองแจอยากไปไหนครับ
어, 저 일단 다 가고 싶고 다 좋은데 일단 제가 진짜 하고 싶은 게 아직 태국에 와서 뭔가 밖에서 놀아본 적이 없어요. 그래서 야시장 가가지고 시원한 맥주도 먹고 막 그래 보고 싶어요. 그냥 되게 평범한 거를 해보고 싶어요.
เอาจริงๆแล้วอยากไปทุกที่เลยครับเพราะว่าเวลามาที่ไทยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ก็อยากไปข้างนอกบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบว่า night market อะไรเงี้ยอยากออกไปแล้วก็ไปดื่มเบียร์สดชื่นสดชื่นครับ
อ่า
ไปทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาชิลๆ
โอเค เพราะจริงๆแต่ละสถานที่เนี่ยมันก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปนะในบ้านเรานะครับ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของกินดีกว่า เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงไทยฟู้ดเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ อาหารไทยที่ชอบหรืออยากลองรับประทาน มีใครรู้ไหมว่าคุณ YOUNGJAE เขาชอบทานอะไร อ่ะเดี๋ยวดูนะว่าตรงกันหรือเปล่า อยากทาน
맞아 요. 팟크 라 파우 죠.
ถูกครับ
ผัดกะเพราถูกต้องเฮ้ยทำไมทุกคนรู้หมดเลย แล้วควรจะต้องเป็นกะเพราอะไรหมูไก่เนื้อกุ้งหมึก
맞아요. 아, 그 고기로 된 그 바질 있잖아요. 돼지, 돼지 바질. 그거에다가 계란 하나 더 추가해서 계란 두 개로 해서 비벼 먹으면 진짜 좋아요. No 땡과.
โนแตงกวาอ๋อโนแตงกวากะเพราไม่ใส่แตงกวาอยู่แล้ว
아, 오케이.
ก็เป็นผัดกะเพราหมูสับนะครับ แล้วก็จะเพิ่มไข่ดาวด้วยก็จะเป็นไข่ดาวสองฟอง
อ่าคลาสสิก
แล้วก็เอามาคลุกกินกับข้าวอร่อยมากๆ
โอ้โห
ไม่เอาแตงกวา
ครับผมครับผมนะไม่เอาแตงกวานะสั่งมาอย่าลืมไม่เอาแตงกวาด้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่เห็ดไม่ต้องใส่อะไรมาด้วยนะกะเพราก็ไม่ต้องใส่เห็ดนะครับโอเคก็ถือว่าทานที่เมืองไทยเนี่ยเจ้าไหนก็อร่อยกระเพราเนี่ยถือเป็นอาหารท้องถิ่นอยู่แล้ว
와, 진짜 저 진짜 다 먹어봤는데 편의점 것도 엄청 맛있어요.
อืม
อร่อยมากๆจริงๆค่ะคือไปลองมาทุกๆที่แล้วผัดกะเพรา
แต่อร่อยที่สุดรู้ไหมอยู่ที่ไหน
ขนาดใน
어, 그 누가 예전에 추천해 주셨는데 이름이 기억이 안 나요.
เหมือนว่าจะเคยมีคนแนะนำแต่จำชื่อไม่ได้
ที่นี่แหละครับที่ SiamParagon
그러면은 지금 저 이따가 먹도록 할게요.
ใช่ ข้างล่างนี่มันเรามีจุดอาหารอยู่ข้างล่างนะครับก็คือกูเม่อีทข้างล่างนี่กะเพราอร่อยมาก
너무 배고파요. 지금 먹고 싶어요.
หิวแล้วครับ อยากทานตอนนี้แล้วครับ
<laughs> อันนี้ฝากบอกทีมงานแล้วกันเผื่อจะได้เตรียมมาให้นะครับโอเคมาถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์กันแล้วนะครับวันนี้เราอาจจะไปกันเร็วนิดนึงเพราะกิจกรรมของคุณ YOUNGJAE ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อยากจะให้อวยพรนะครับเหล่าอากาเซ่ชาวไทยหน่อยครับ
어, 일단, 일단 새해 복 많이 받으시고, 어, 이렇게 새해를 태국에서 보내게 돼서 너무 기쁘고, 그리고 여러분들, 많은 분들이랑 같이 또 보내게 될 것 같아서 뭔가 좀 새로운 이천이십사 년이 되지 않을까 기대가 돼요. 여러분들 새해 복 많이 받으시고, 건강하고, สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year!
แหมพูดชัดซะด้วยเพราะว่าอะไรครับน้องเจ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคนแล้วก็เป็นปีใหม่ที่ได้มาที่เมืองไทยด้วยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจเป็นพิเศษเลยที่ได้มาเจอกับแฟนๆเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ดีมากๆไปเลยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผมและสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยมีเป้าหมายอะไรพิเศษที่อยากจะทำที่จะพอบอกเราได้ไหมฮะ
목표요. 이천이십사 년은 어, 저를 좀 돌아보고 저를 좀 더 가꾸고 음악적으로도 좀 많이 가꾸고 연습도 많이 해서 좀 더 성장한 영재를 보여주고 싶어요. 네.
ก็จะเป็นปีที่ผมอยากจะย้อนกลับมาดูตัวเองอยากจะฝึกซ้อมมากขึ้นจากด้านดนตรีหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็อยากจะเป็นคนที่พัฒนาไปยิ่งขึ้นกว่านี้ครับ
ครับ อืม ครับผมเพราะฉะนั้นปีหน้าเราคงได้เห็นผลงานใหม่ๆนะครับก็สามารถที่ดีขึ้นและพิเศษขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับสุดท้ายและหมดคำถามและคุณ YOUNGJAE อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายกับพี่น้องชาวไทยเหล่าอากาเซ่ชาวไทยมั้งครับเชิญได้เลยครับ
오- 오늘 이렇게 저 보러 그리고 저 예쁘게 찍어주시러 와주셔서 너무너무 감사하고 이렇게 많이 와주시고 응원해주시는 만큼 오늘 무대도 재밌게 하고 가도록 할게요. 여러분들 오늘 같이 재밌게 놀아요. 고마워요. 락락쭉쭉.
รักนะจิ้วจิ้ว <laughs> ชัดแล้วด้วย ยังไงน้องเจ
ก็วันนี้นะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหาผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาถ่ายผมให้อย่างหล่อเลยนะครับวันนี้ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็แรงเชียร์เนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะแสดงให้อย่างเต็มที่ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะครับ
ครับ อ่ะรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชเวย YOUNGJAE ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือเจ้านาคน้อยของเราอากาเซ่นะครับ ก็ต้องขอ